เก็บงานไฟแล้วใช่ไหมช่างไฟ เอออ่ะหาอะไรเนี่ยทีนี้ ดูอ่ะเจาะไฟข้างบนละ เห็นไหม ไฟกัน อ่าอ่าอ่า อะไรมาถึงหน้างานกันสุดเลยช่างไฟทำอะไรครับ ช่างไฟทำอะไร ต่อไฟเหรอนี่ไง สวัสดีครับ เออ <coughs> ช่างสีก็ได้ลงสีไปแล้ว อืม ก็จะประมาณนี้ นี่อยู่หน้างานเนาะอยู่หน้างานจริงๆเลยนะ นี่เห็นไหม เวลาทำสองวันเป็นไงล่ะ อืมประมาณนี้ ไปดูช่างไฟเรา ช่างไฟ ช่างไฟ ไม่ไปแอบนอนเหรอวันนี้
ใช่
เอ
ไม่ว่าไม่ว่าเดี๋ยวไปนอกไปนะ
อ เจาะไฟแล้วครับ บอสบอสไปไหนบอสอ่ะ
บอสไปแล้ว
บอสไปไหนล่ะไปแล้วไปไหนล่ะ <laughs> ฮัลโหล อ่ะจอไฟเรียบร้อยจอไฟเรียบร้อยนี่เป็นไง เวลาทำวันครึ่งได้ขนาดนี้โอ้โหจะขนาดไหน นะใช่ไหมพี่มิวหัวเป็นอะไรแก่แล้วเหรอนะทำไมผมขาว อืม โอ้